สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับจาก Aestoma นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูม Great Wall Motor นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับบรรยากาศโชว์รูมนะครับรวมถึงรุ่นรถของ Great Wall นะครับแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ฟิล์มนาโนเซรามิกนิรภัย Aestoma นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผมแล้วเราก็มาเริ่มกันที่รถรุ่นแรกเลยนะครับซึ่งเป็นรถที่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ haval เอช ซิก นั่นเองนะครับแต่เป็นตัว พี เอช อี วี นะครับผมซึ่งจะเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับและสามารถขับได้ถึง สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นครับหัวชาร์จไฟฟ้าแบบ ซี ซี เอส Type ทู รองรับการชาร์จแบบเร็วด้วยไฟกระแสตรง และการชาร์จแบบไฟบ้านกระแสสลับ ส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะฮะ การชาร์จแบบเร็วด้วยกระแสไฟตรงนะฮะ ก็คือ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับส่วนการชาร์จแบบธรรมดาด้วยกระแสไฟสลับนะฮะจะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งระยะเวลาการชาร์จนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่นระบบแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ด้วยนะฮะแล้วก็กำลังไฟของสถานีชาร์จนั้นๆเป็นต้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะครับในช่วงปีนี้เลยนะฮะและเพราะด้วยความที่ความประหยัดนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าในราคาเพียงแค่ล้านหกเท่านั้นเองนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว เอช ซิก นะครับที่เป็นรุ่นก่อนหน้านั่นเองนะครับผม ต่อมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับแล้วก็เปิดจองตามรอบเท่านั้นเองนะครับผมนั่นก็คือ oragoodcat นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีเรทหลายเรทให้เลือกเลยนะครับตั้งแต่ราคา เจ็ดแสน ถึงล้านสองจุดเด่นๆของรุ่นนี้นะฮะน่าจะเป็นรูปลักษณ์ของตัวรถนะครับที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว และก็เหมาะสมกับสาวๆนะครับที่กำลังจะเริ่มต้นใช้งานรถไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยจะเน้นการขับขี่ในตัวเมืองเป็นหลักเลยนะครับระยะทางในการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ตั้งแต่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะครับและรุ่น จี ที นั้นวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรเลยด้วยครับผม อ่ะแล้วเรามาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นน้องเล็กของ Great Wall Motor เลยนะครับก็นั่นก็คือ haval Jolion นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับซึ่งราคาบวกลบอยู่เพียงแค่ เก้าแสน เอง โดยที่ขนาดตัวรถมีขนาดเล็กลงจากรุ่นพี่อย่าง เอช ซิก นะครับให้ความคล่องตัวแล้วก็ขับขี่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนรูปลักษณ์นั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่หลายจุดเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนกันนะครับว่าใครชอบขนาดใหญ่นั่งสบายขนของสัมภาระได้เยอะเข้าไปรุ่นพี่ เอช ซิก ได้เลยนะครับส่วนใครที่ต้องการขนาดที่เล็กลงมาขับขี่ง่ายสบายๆก็ลองดูที่ Jolion นะครับผม ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นรถนะครับในของ Great Wall Motor ที่มีขายอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ยังไม่จบนะฮะอย่างที่เกริ่นไปนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกรถกับทาง Great Wall Motor ไม่ว่าจะสาขาไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศนะครับสามารถติดตั้งฟิล์มนาโนเซรามิกนิรภัย Aestoma ได้แล้วนะครับลูกค้าสามารถแจ้งความประสงค์กับทางทีมขายได้เลยนะครับว่าอยากติดตั้งฟิล์ม Aestoma นะครับซึ่งฟิล์ม Aestoma ของเรานะครับจะมีข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่างเนี่ยจากฟิล์มแบรนด์อื่นเนี่ยมากพอสมควรเลยนะครับซึ่งอย่างแรกเลยตามชื่อเลยครับด้วยความที่เป็นนาโนเซรามิกนิรภัยนะครับฟิล์มของเราคือป้องกันการโจรกรรมด้วยนะครับด้วยขนาดความหนาของฟิล์มของเราเนี่ยที่มากกว่าฟิล์มทั่วไปประมาณสี่เท่านะครับด้วยขนาดที่สี่มิลนั่นเองนะครับผม ซึ่งข้อดีของเรานะครับมีอยู่มากมายหลายสิ่งเลยนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตพูดถึงข้อดีหลักๆที่เห็นกันได้ชัดเจนเลยคืออย่างแรกเลยนะครับด้วยความที่ของเราเนี่ยเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกนิรภัยนะครับซึ่งคุณสมบัติแรกของเราคือความเป็นนิรภัยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการโจรกรรมนะครับหรือว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนก็แล้วแต่นะครับผมด้วยความที่ฟิล์มของเราเนี่ยมีความหนามากกว่าฟิล์มทั่วไปถึงสี่เท่านะครับส่วนในเรื่องของการกันความร้อนนะครับด้วยความที่ของเราเป็นนาโนเซรามิกนิรภัยนะฮะการระบายความร้อนของเราจึงดีมากกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปด้วยนะครับและที่สำคัญของเราไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลเลยไม่ว่าจะเป็น Easy Pass จี พี เอส หรือสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนะครับผมในเรื่องของการรับประกันนะครับฟิล์ม Aestoma นะครับรับประกันอยู่ที่เจ็ดปีนะครับผมแต่ด้วยความที่ของเราเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกนิรภัยนะครับเราจึงมีเงื่อนไขพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ติดตั้งฟิล์ม Aestoma กับทางเรานะครับหากลูกค้านะครับโดนโจรกรรมนะครับและลูกค้าไม่ได้มีประกันหรือประกันไม่ได้คุ้มครองในเรื่องของตัวกระจกนะครับทางบริษัทจะขอใบแจ้งความแค่หนึ่งใบเท่านั้นที่ระบุว่าเป็นการโจรกรรมนะครับเราจะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นค่าฟิล์มค่าติดตั้งฟิล์มนะครับรวมถึงค่ากระจกด้วยนะครับลูกค้าจะเสียเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือค่าติดตั้งกระจกกับทางโชว์รูมเท่านั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับทาง Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับผมสามารถติดตั้งฟิล์ม Aestoma ได้แล้วทั่วประเทศนะครับสามารถแจ้งความประสงค์กับทางทีมขายได้เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับต้องฟิล์มนาโนเซรามิกนิรภัย Aestoma เท่านั้นครับก่อนจากกันนะครับฝากติดตามข้อมูลของเราเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท aestoma thailand ดอท คอม นะครับหรือ Facebook Fanpage Aestoma Thailand ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ